ค่ะ มาที่รายการต่อมาเลยนะคะ จะเป็นรายการของวันที่ สิบสี่ มกราคม คือเราจะทำการส่งสินค้าให้ลูกค้าค่ะ ตามที่ตามคำขอ ตามคำสั่งซื้อของลูกค้าค่ะ หรือ Sale Order นะคะ เราจะส่งให้ลูกค้าครบจำนวนตามที่ออกใบสั่งเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นคลิกที่ Workflow แล้วไปที่ Invoice สินค้านะคะ แล้วเข้าไปที่ขายเชื่อค่ะ หัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ แล้วคลิกโอเคค่ะ จากนั้นเรากดกดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เรามาทำการเปลี่ยนวันมาที่วันที่เอกสารนะคะ เราจะใช้วันที่ สิบสี่ ศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ คลิกโอเคนะคะ จากนั้นมาที่รหัสลูกค้าค่ะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เราจะใช้รหัสลูกค้า ซี ศูนย์ สาม คือร้านสยามคาซิโอนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ คลิกโอเคนะคะ คลิก Yes ค่ะ จากนั้นเรามาที่ช่องค้นเอกสาร เอส โอ นะคะ เราจะใส่เป็น Y นะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูล เราจะเลือกตัวเลือกที่สองนะคะ คือค้นระบุเป็นใบ เรามาที่ช่องเลขที่ภายในค่ะ เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ แล้วเราก็เลือกมาเลยค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ จะเห็นได้ว่ายอดรวมทางด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันแล้ว ก็จะมีลูกหนี้การเดบิตลูกหนี้การค้า หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เครดิตขายเชื่อ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เครดิตภาษีขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ยอดรวมทั้งสองด้านก็เท่ากันแล้ว แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ เรากด no ค่ะ และ Escape ออกได้เลยค่ะ Yes ค่ะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ